สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นม.2 วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งเนาะที่เราได้เจอกันกับหน่วยการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับยังอยู่ในเนื้อหาเดิมเลยในเรื่องของงานและพลังงานนะครับตัวชี้วัดวันนี้ประกอบไปด้วยตระหนักถึงประโยชน์ของความรู้ของเครื่องกลอย่างง่ายโดยบอกประโยชน์ของการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับ 2. ออกแบบและทดลองด้วยวิธีที่เหมาะสมในการอธิบายปัจจัยที่มีผลต่อพลังงานจลน์และพลังงานศักย์โน้มถ่วง เครื่องกลอย่างง่ายเครื่องกลอย่างง่ายมีอะไรบ้างอันนี้คิดว่านักเรียนน่าจะผ่านตาบ้างละนะครับ เครื่องกลอย่างง่าย ประกอบไปด้วย1เลยพื้นเอียง นะครับลิ่ม สกรู ล้อกับเพลา นะครับรอก คาน นะครับ มีอยู่ด้วยกันอยู่6ประเภทนะครับ นี่เรามาดูภาพอีกหนึ่งภาพคานเป็นลักษณะนี้ล้อและเพลาเป็นอย่างนี้ล้อและเพลาเนี่ยเราจะเจอในส่วนของรถเนาะ รอกเป็นตัวผ่อนแรงเนาะพื้นเอียงทำให้เรา เคลื่อนที่ของได้ง่ายลิ่ม นะครับจะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับ หัวของขวานเนาะ สกรูจะเป็นตัวเกลียวนะครับ เครื่องกลอย่างง่ายหรือเครื่องผ่อนแรงในทางฟิสิกส์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แรงเพียงอย่างเดียวในการทำงานนะครับ เมื่อแรงหนึ่งมากระทำกับวัตถุทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายที่ของวัตถุโดยแรงที่กระทำผ่านทางระบบจะใช้แรงน้อยกว่าแรงที่กระทำโดยตรง โดยอัตราส่วนระหว่างแรงทั้งสองนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบเชิงกล นะครับ ตัวที่หนึ่งเลย คานอันนี้เราได้เรียนไปแล้วเนาะคร่าวๆเมื่อตอนภาคเรียนที่1นะครับอันนี้คือรูปแบบของคานนะครับจะมีตัว E ตัว F ตัว W เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวจบจากเนื้อหานี้เรามีงานด้วย เนาะอันนี้คือรูปแบบของตัวที่1คาน มาดูตัวที่2นะครับตัวที่2คือ ล้อและเพลานะครับล้อและเพลาครูได้บอกไปแล้วเนาะส่วนใหญ่ที่เราจะเจอก็คือในส่วนของ รถยนต์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นล้อและเพลานะครับเพราะมีส่วนทำให้มันหมุน นะครับ ก็คือพัดลมเพดาน ตัวที่3รอก รอกก็มีหลายชนิดเนาะมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็น รอกเดียวนะครับรอกตัวเดียว รอก2ตัวรอก3ตัวยิ่งจำนวนรอกมากเนี่ยมันจะยิ่งช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงทำให้เราเนี่ยยกของได้ง่ายขึ้นโดยออกแรงน้อยลงนั่นเอง นะครับ ตัวต่อไป ตัวที่4ครับพื้นเอียงเห็นไหม พื้นเอียงมันก็มีส่วนดีเนาะส่วนดีในเรื่องของการที่ทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ของวัตถุได้ง่ายนะครับ ตัวต่อไปครับลิ่มอันนี้บอกไปแล้วเนาะลิ่ม เป็นเครื่องกลอย่างง่ายที่ แปลแรงให้เป็นแรง ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับในแนวตั้งฉาก ใช้หลักๆเลยก็คือใช้ในเรื่องของการหนุนเนาะการหนุนการผ่าทำให้เนี่ยวัตถุเนี่ย ขยับ ตัวได้นะครับ ตัวที่6สกรูอันนี้เรามักจะเห็นเนาะ อย่างเช่นหัวน็อตนะครับมีการ ทำให้วัตถุเนี่ย แน่นหรือเป็นการยึดก็ได้นะครับ เครื่องกลอย่างง่ายในวันนี้นำไปใช้ ในงานชนิดไหนได้บ้างครับใครที่ดูสำหรับPowerPoint ที่ครูทำในวันนี้นะครับนักเรียน ดูแล้วก็ต้องตอบคำถามกันได้นะครับทวนนะครับเครื่องกลอย่างง่ายในวันนี้นำไปใช้ในงานชนิดไหนได้บ้างครับ ใครที่ดูอยู่เนี่ยตอบกลับมาเนาะตอบมาในรูปแบบของการตอบคำถามในสมุด นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ